Do your master's bidding.
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับ และนี่คือรีวิว ไอ ดี ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ อีก สาม ตอนจะ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ เอาจริงเราต้องมีอะไรฉลองหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งร้อย เนี่ย เฮ้ย ถ้ารีวิว ไอ ดี หนึ่งร้อย พอดีกับ สองหมื่น sub พอดีเนี่ย ผมแจกพรพระจันทร์ได้เลยนะ ผมแจก สิบ อันเลย ถ้าเกิดมันถึงพร้อมกันนะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาคิดกติกาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยจะเป็นของคุณ Guyan นะครับ การอยู่นะ <laughs> โคตรอวยนะ การยูเอามงแม่ไปเลยลูก โอ้จัดไปนะครับ เอาไปเลยนะครับ ก็มาดูกันนะว่า ไอ ดี นี้จะอวยการยูขนาดไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนกด Subscribe ช่อง Lakoi Play เช่นเคยนะครับ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไหนขอดูซินอกจากการยูมีตัวอะไรอีกไหม <laughs> ถ้ามีแค่การยูตัวเดียวน่าจะฮานะ เฮ้ยมีฮูเต่าด้วยนะครับ โอ้เนี่ยจัดได้สองตี้เลย แล้วก็อุ้ยตัวห้าดาวแทบไม่มีแล้วนะ มีแค่ทาตาเกลียสามตัวแค่นี้เองนะ แล้วก็มีตัวบรรดาเหล่าตัวเรด ขอดูอาวุธหน่อย ว้าว มีแค่ธนูเอมอสอันเดียวนะครับ ฮูเต่านี่ถือเดธแมท xiangling ถือหอกตกปลา มีดากอนเบนอยู่กับยุนจิน ยุนจิน ยุนจินนะฮะ ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับผม โอเค โอ้โห ผมว่าไอดีนี้ยูน่าจะแบกไปได้ไกลเลย อันนี้คือเพิ่งได้มาหรือว่าได้มานานแล้วเนี่ย โหแต่เวลเก้าสิบทับเก้าสิบเลยนะครับ มันดูได้ใช่ไหมว่า character มันมา join มา join ตี้เราวันไหน อ๋อ นี่ไง โอ้ นี่เพิ่งได้มาไม่นานเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งได้มาวันที่ยี่สิบห้า แต่ว่า full แล้วนะครับ คือ คือนี่คือเวลเก้าสิบ ตัวเต็มถือเอมอสแล้วนะโอ้อย่างเทพนะ แปลว่าเตรียมของไว้หมดแล้วนะครับ แบบครบถ้วนนะครับ โอ้ my god talent ก็เต็มเหมือนกัน สิบ เก้าสิบ บ้าบอสุดเถื่อน artifact ก็เป็นเซตสี่ Wanderer ครับ ดูดีนะครับ crit rate crit damage ก็คือสวยงามนะครับ สวยงาม โอ้โห perfect perfect จัดจัด crit rate ประมาณนี้บวกไปอีก สิบห้า เป็น ห้าสิบ กว่า บวก ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ มันจะประมาณสัก เจ็ดสิบ สองร้อย พอดีนะครับ ก็ไม่เลวเลยนะฮะ โอเค ทีนี้คอนเซปต์เดิมนะครับ อวยตัวไหนเนี่ยก็ต้องปั้นตัวมาเล่นคู่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีตัวไหนเล่นเล่นคู่กันอยู่ได้ไหม แต่เท่าที่ดูเนี่ยตัวโล่ ตัวโล่ ไม่มีปู่นะ ไม่มีปู่ต้องเป็นเดียวนาเดียวนาหกสิบ ถือเฟอร์เนียสขัดสาม artifact พอมีนะ อ่า ผมว่าเดียวนาเนี่ยเป็นเป็นเป้าหมายต่อไปในการปั้นได้เลย เพราะว่าดูท่าทางแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ plan จะเปิดปู่นะครับ ก็คือเล่นคู่กับการยูได้ยาวๆเลยนะฮะ
ピクピク。
โอเคทีนี้ อ่ะมาดูต่อการยูเซต artifact โอเคแล้ว ทาทาเกลียนะครับถือรัสขัดสองเป็นเซตสองน้ำสองกระเดเตอร์โอเคนะเป็นทาทาเกียที่เล่นได้เลยนะครับ talent แปดเจ็ดเจ็ด ดีลุกเวลเจ็ดสิบนี่เข้าใจว่าไม่ได้ปั้นแล้วไม่ได้ปั้นนะครับ ซูโครสเวลเจ็ดสิบนี่ก็ดูไม่ค่อยได้ปั้นดูทรัพยากรทรัพยากรทุกอย่างนี่คือของการยูหมดเลย ฮูเต๋าเวลเก้าสิบนะครับผมถือเดธแมทขัดหนึ่ง ชิเมนาวะเต็มตัวพอดีเลย โอ้หูเต่านี้โอเคอยู่นะเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบอู้สวยอยู่นะเนี่ย หมวก crit damage อ๋อเพราะว่าเพราะว่าถือ deathmatch สินะเป็นถ้วยมี crit rate นาฬิกา เอช พี crit damage โอ้ดอกไม้นี่ crit rate ดีมากเลย ผมเท่าที่ดูผมเดาว่า artifact อาจจะปรับให้มันดีขึ้นได้นะผมขอลองทดสอบ หาดูก่อน โห โรซาเลีย attack บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยเห็นหมวกที่ attack เยอะขนาดนี้มาก่อน เดือดจัด เดี๋ยวนะมันจะไม่มีชิ้นที่ดีกว่านี้เหรอแบบขนนกอย่างเงี้ย เออ อ๋อนี่ไง นี่ไงขนนกอันนี้ดีกว่านี้อีก crit rate เยอะกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ crit damage เยอะกว่าตั้งห้ากว่าเปอร์เซ็นต์แต่นี้ได้ อี เอ็ม ตั้งสี่สิบสี่โอ้ผมว่าอันที่ใส่อยู่ก็น่าจะดีกว่าอยู่ดี อ่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน นาฬิกาล่ะมีนาฬิกา เอช พี เซตอื่นไหม ทำไมผมถึงดูเพราะว่า มันเป็นเซตเดียวกันห้าชิ้นน่ะเห็นไหม เซตเดียวกันห้าชิ้นเห็นปะแปลว่ามันเปลี่ยนได้หนึ่งชิ้นเปลี่ยนเป็นเซตอะไรก็ได้ที่ออฟลองดีกว่าผมชอบแบบนี้มากส่วนใหญ่มันจะอัปเกรดได้นะครับ เนี่ยยังยังเดี๋ยวนะไพโร แต่ว่าเท่าที่ดูคือไม่ยังยังหาไม่เจอนะครับยังหาที่อัปเกรดไม่เจอผมเดาว่าน่าจะเป็นหมวกนั่นแหละที่แบบง่ายสุดคือเอาจริงถ้ามีหมวกไหนที่เป็นแบบ เนี่ยอย่างหมวกเนี่ยได้ crit rate สามเปอร์เซ็นต์ได้ attack เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะ แต่นี่ก็ อี เอ็ม เยอะดี อ่ะผมผมละไปก่อนแล้วกันแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดได้ artifact อะไรก็ได้ที่มันออฟรองดีจัดมาหนึ่งชิ้นนะเอามาเอามาใส่อัพ อัพตัวหูเต่าได้นะครับแต่ตรงเนี้ยมันไม่แย่เกินไปเพราะพวกที่บวก อี เอ็ม เยอะๆเนี่ยก็ใช้ได้ดีอยู่สำหรับ Deathmatch อ่ะไปต่อที่โรซาเรียถือ Prototype Star Glitter Artifact เป็นสอง Attack เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้คือเตรียมให้ shenhe หรือเปล่าแต่ว่าไม่เห็นมีเลย แล้วก็ตู้ก็ผ่านไปแล้วด้วยเอาสรุปคือยังไง สรุปคืออดอด shenhe เหรอเอ้ยก็ไม่น่านะเพราะกันยูได้มาแล้วอันนี้ตัวนี้มาทีหลัง น่าจะเป็นที่รอง artifact มากกว่าละมั้ง crit rate สาม crit damage ยี่สิบเอ็ดโอ้ artifact ดีหลายอันอยู่นะ ผมว่าลองเปลี่ยนอันเนี้ยให้ให้ฮูเต่าดูแล้ว test ว่าไหนแรงกว่ากันได้นะเพราะเดไอ attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ได้เพิ่มมาอีกแบบโหเพิ่มอีกเป็นร้อยอ่ะ ได้ attack เพิ่มอีกเป็นร้อยเลยอ่ะ แบบพันหนึ่งเป็นพันสองเลยอ่ะ ใส่หมวกเมื่อกี้ อ่ะมาดูต่อซิงชิวดาบแซกขัดหนึ่ง artifact ถูกต้องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ talent ยังไปได้อีก Energy Recharge ร้อยเก้าสิบห้า crit rate ห้าสิบ crit damage ร้อยโหพอดีจัด พอดีจัด โอเค ถ้าอันนี้เล่นได้พอดีก็พอดีนะ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่า Energy Recharge มันพอดีไหมอ่ะ จริง สองร้อย นิดๆเนี่ยมันจะจะชัวร์กว่า แต่ว่าก็ไม่ว่ากันถ้าเกิดเล่นกับฮูเต่าแล้วไม่ไม่ติดขัดอะนะ ทีนี้ xiangling The Cat ขัดสี่ Emblem จัดเต็ม โห xiangling สี่หก ด้วยอะ xiangling โคตรดีอะไอดีเนี่ย xiangling ไอดีนี้เก่งมากนะครับ เหลือแค่ว่าหอกเนี่ยยังเวลไม่เต็มนะครับ ผมคิดว่า priority แรกๆเลยนะ คือรีบอัพหอกนี้เลยนะ ด่วนเลยนะ บอกเลยว่าเทพนะ เทพเทพแน่ๆนะ ขัดห้าด้วยนะ หยันเฟยนะ ถือ The Visit โอเค ไม่น่าได้ใช้ละ เบนเน็ตถือเฟวเนียส ใส่เซตโนเบลส อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ยืนก่อน ยืนยืน เพราะฉะนั้นในปาร์ตี้ของการยูไอดีนี้จัดอะไรดี โอ้โห เอาทุกตัวออกให้ด้วย คือผมว่า ผมว่าอันดับแรกเนี่ยต้องมีเดียวน่าแหละ แต่ทีเนี้ยถ้าจะเล่นสาย freeze เนี่ยมันมันไม่ค่อยมีตัวน้ำอ่ะ เอาจริงมันมีสองตัวที่แปะได้ดีๆ คือโมนากับโคโคมิ ซึ่ง ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้หลุด rate ได้โมนามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปเล่นสาย melt อาจจะแรงกว่า ก็คือ xiangling แต่ xiangling เนี่ยก็ต้องมาแพ็คคู่กับเบนเน็ต เอ่อ เบนเน็ต มันก็จะได้ออกมาเป็นตี้นี้
すごいな。
ก็ไม่เลวนะ ตี้นี้ก็ดูไม่เลวถึง คือตี้เนี่ยประเด็นหนึ่งคือตำแหน่งของเดียวน่ากับเบนเน็ตมันจะทับๆกันหน่อย เห็นปะคือมันเหมือนตัวฮิวสองตัว แต่ถามเล่นได้ไหมก็เล่นได้ เพราะว่ามันก็เป็นสันพองที่ดี แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าได้ตัวที่ดีกว่า ก็สามารถมาเอามาเปลี่ยนได้นะครับ อืม เนี่ย อันเนี้ยก็จะได้ตี้หนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นอีกตี้หนึ่งก็แน่นอนว่าต้องเป็นฮูเต๋าอยู่แล้ว แล้วก็ซิงชิวอยู่แล้ว
雨だれ石を磨ち。
ทีเนี้ยสองตัวเนี้ยแพ็คคู่กันแล้วก็สองตัวหลังเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรก็ได้เลย ไอ ดี เนี่ย เพราะว่าดิโอน่าเนี่ยก็เอาไปให้ให้การยูใช้ก็ให้เขาใช้ไปเลยก็ได้นะครับ เอ่อ ตี้นี้เนี่ยสาเอ้ย ไอ ดี นี้เนี่ยสามารถใช้ตี้นี้ได้เลย ใช้แบบนี้ได้ถ้าเกิดว่าอยากปั้นโทมะนะ
今回はどこに行くんだい？
แต่ประเด็นคือโทมะยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับ ถ้าไม่อยากปั้นเนี่ยก็ก็เปลี่ยนไม่ไม่ว่ากันเนี่ยโรซาเลีย
また新しい仕事？
เนี่ยแค่นี้ก็เต็มตี้ละ ก็เล่นได้นะ ตีนี้ก็เล่นได้ คือเอาจริงฮูเต๋ามันอยากได้แค่ซิงชิวแหละ แล้วที่เหลือก็เอามาทำอะไรก็ได้ แล้วก็จิ้ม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 ไปนะครับ ตีนี้เนี่ยปัญหาก็คืออาจจะแบบเลือดหมดง่าย เพราะว่าตัวฮิวมันมีไม่เยอะเท่าไหร่ มันซิงชิวมันผมก็ไม่ค่อยนับเป็นตัวฮิวสักเท่าไหร่อะนะ ก็ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้อาจจะสลับเอาดิโอนามาเปิดโลกให้ฮูเต๋าก็ได้ถ้าเป็นบางคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าลงอบิสเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเป็นชั้นสิบสองจะไหวไหมเนี่ยชั้นสิบสองอาจจะยังวะเพราะว่ามันแบบมันเต็มแค่ตัวเดียวอะในแต่ละตี้มันเต็มแค่ตัวเดียวถ้าชั้นสิบสองเนี่ยผมว่าอย่างน้อยนะตี้หนึ่งต้องเต็มแบบ ประมาณสองตัวครึ่งอะถึงสามตัวถึงถึงจะมีลุ้นเคลียร์ได้นะ คืออย่างน้อย sup ดี พี เอส อะต้องต้อง full เหมือนกันเนี่ย xiangling ต้อง full ซิงชิวต้อง full อะไรอย่างเงี้ย damage มันก็จะแบบเอาอยู่อย่างตี้ฮูเต๋าเนี่ยฮูเต๋าถือ deathmatch ขัดหนึ่งด้วยมันจะเบาลงไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นต้องอาศัยตัว sup ดี พี เอส เยอะอยู่ อืมประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะคือถ้าขาดตัว heal เนี่ยก็เอาฉีฉีเวลหกสิบมาใช้ได้ฉีฉีเวลหกสิบเนี่ยไม่จำเป็นต้องปั้นเพิ่มแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ในในคอนเทนต์ที่ต้องการนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะการจัดอาวุธอะไรเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะ ก็ดูจัดเป็นนะนะ มี f a v o n i u s Land อยู่ตรงนี้อันนึงเนี่ยมีอาวุธรออยู่แล้วถ้าอยากปั้นไอโทมะก็ ก็ลองดูนะหรือจะเอาหก prototype อันนี้ไปใช้ก็ได้ ดูจากทรัพยากรเนี่ยมีแร่อาวุธพอนะครับเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละอย่างแรกที่อยากให้ทำเลยนะครับก็คือของ xiangling เนี่ยเอาให้เต็มเลยนะเอาเอาเอมอนให้เต็มด้วย เอาเอมอนให้เก้าสิบเนี่ยก็ใช้ประมาณสักสี่ร้อยเอาเดอะแคทให้เต็มเนี่ยก็แร่อาวุธเนี่ยก็จะเหลืออีกนะครับแร่อาวุธพันสองเนี่ยไม่หมดแน่ๆนะอัพเต็มสองชิ้นนี้นะครับ ก็ก็พอแล้วอาวุธแล้วก็สามารถไปฟาร์ม artifact ให้กับ xiangling ต่อก็ได้เช่นกันนะครับและถ้าในอนาคตได้เป็นโมนามาอะไรเงี้ยก็สามารถปรับ artifact การยูเป็นสายน้ำแข็งได้เช่นกันนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็ใช้เซตนี้ไปก่อนก็เล่นละลายกับ xiangling ไปก่อนนะครับ โอเคก็ เป็นอันจบสำหรับรีวิว ไอ ดี นี้นะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับรีวิวมาจนเวลายามเย็นเลยนะครับวิวสวยดีนะครับ <laughs> เกมนี้วิวสวยมากๆนะครับเวลาแบบรีวิว ไอ ดี แต่ละคลิปเนี่ยผมก็จะพยายามเอาตัวไปยืนที่มันข้างหลังสวยๆนะครับ <laughs> จะได้ดูวิวกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยลาก่อนก็ขอลาไปก่อนอยากดูคอนเทนต์แบบไหนอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
この仕事は排除するべきですね。